ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ก็ได้ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นมีหน้าที่และอำนาจในการรับความเป็นธรรมแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ เสร็จสิ้นไป ในกรณีแก้ไขได้นะครับก็ได้มีการปรึกษาหารือ ถึงเรื่องประสิทธิภาพหาความเดือดร้อนเนื่องมาจากคลองลำพิกุลเนี่ยเป็น ตลิ่ง
คำวินิจฉัยของท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะกรณีร้องเรียนเกี่ยวกับการดูดทรายงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบและติดตามแก้ไขว่าในพื้นที่อำเภอ ให้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตรังออกคำสั่งให้มีการรังวัด
ดูดทรายในพื้นที่นะครับ ในส่วนของการตรวจสอบ บ่อแต่ว่าขอหยุดเพื่อ ที่จะปรับปรุงนะครับก็คือบ่อของนางหนูแอกนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะ ค่ะ
สร้างเขื่อนเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบเจ็ด เมตรนะครับมีผู้ว่าจ้างก็คือกรมโยธาธิการ สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตรัง สองนายภารกิจละอองทอง
ของรัฐ นะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือข้อสองให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคคลองลำพิกุลกลับคืนสู่สภาพเดิมก่อนที่จะมีการพังทลายของตลิ่งโดยให้
โดยคร่าวๆก็ยี่สิบสี่ล้านห้าแสนครับ แต่แต่ยังยังไม่ดำเนินการสำรวจ
หมายนะคะเช่นที่ดินนะคะของสำนักงานอุตสาหกรรมเองแล้วก็เรื่องเจ้าท่านะคะของผู้ ขุดดักดินและดูดทรายนะคะใน กรรมสิทธิ์นะคะดำเนินการในเรื่องของการทำขอบเขตพื้นที่นะคะที่ได้รับอนุญาตและทางที่สามนะคะของท่านไพฑูรย์ นะคะ ก็คือนี้ได้แจ้งเลิกประกอบกิจการแล้วนะคะ เราไม่พบเครื่องจักรรวมน้ำน้ำหลากนะคะก็เป็นปัญหาในการ จัดทำนะคะแต่ว่าเราก็ผู้ประกอบการเนี่ยค่ะได้ปรับพื้นที่แล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะในการ
นี้มานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ มีการ ทำตลิ่ง
ครับฝ่ายออกแบบ มันเวลาน้ำท่วมมันจะหลาก
คือคือบางทีน้ำ
น้ำมันจะตัดตรงลงมาเลย
ครับ ครับผม ก็คือ
ใช่มันไม่มันไม่ได้มาตามตรงจะมันตัดตรงมาเลยนะน้ำท่วม
เวลาหลากมามาแรงเลย
เขาบรรทัด
เขาบรรทัด เขาบรรทัดก็แสดงว่าฝั่งนี้ฝั่งตะวันตก
ใช่ใช่
ใช่ไหมเขาบรรทัด
จุดสุดท้ายก็ได้ค่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะ ได้กับน้องตรงไหนก็ได้
ส่วนใหญ่มันจะมันจะมาตั้งตรงนี้ใช่
ก็เลยมันมัน ก็เรียกความเสียหายเยอะ
มามามาฝั่งนี้เลยมาฝั่ง
ผมมาจากเนี้ยครับ
แล้วมาชนนี่ไปถึงนู่นเลยใช่ไหม
นี้เลย ใช่ใช่ใช่ไปถึงนู้นลงตลาดย่านตาขาว
ข้างล่างครับ
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมประมาณประมาณตัวริมใช่ใช่ตัวตัวด้านล่างเลยครับด้านล่าง
ข้างบนนู้นหรืออะไรเนี่ย ด้านล่างใช่ไหม
ใช่ใช่รูปร่างจะเป็นไงครับ ก็คือจะคู่ เป็นคู่
อืม
แล้วก็มีเสียบแผ่นคอนกรีตแล้วก็ถมถมถมทราย
ครับ
ถมทรายแล้วก็ปิดปิดหัวเข็ม
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ด้านล่างด้านด้านหลังก็ปรับเลยถมดิน
อ่า
ครับ
ไอ้ที่อันนี้คือลาด
อ่า
จากที่ลาดถูกไหมถมหิน
ครับ
ถมหินถูกไหม
ครับตอกเสาเข็ม
เสาเข็มก็ตอกตรงนี้ถูกไหม
ตอกตรงนี้ตอกที่ที่ต่ำๆนะครับช่วงช่วงล่างระดับ
ตรงล่างเนี่ยนะ
ครับ
พอตอกเสร็จเรียบร้อยไอ้ตัวลาดก็คือ
ตัวนี้ด้านหน้า
ก็ลงมาข้างล่าง
ใช่ใช่ ด้านช่อง
ดูดูอย่างนี้ นึกว่าจะทำแบบข้างบน
อ๋อ <laughs> คือเขาออกแบบไว้อย่างนี้ครับ ครับครับ
ปักเข็มข้างบนนี้
เป็นไปตามแนวตลิ่งครับโค้งๆอย่างเงี้ยแนวแนว
ทำแบบโค้งธรรมชาติของลำคลอง
ใช่ใช่ก็คือ
น้ำแรงกันนะ
หน่วยหน่วยหน่วยงาน
ไม่แล้วใครเป็นคนยื่นขอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องขอเจ้าท่าใครเป็นคนยื่นขอ
ไม่ไม่แน่ว่า
สำนักงานสำนักงาน
ทางดูกับกรมเจ้าท่า
เช็คไม่งั้น
เอาเอาทะเลต้อง
ครับ
มีปัญหา
เช็คด้วย
อืม
ขอทำเขื่อนขอเจ้าท่า
ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ ใช่ใช่ใช่
พยายามทางทางหลวงชนบทอะไปไหน
ทชทชอยู่ไหน
ด้านขวามือเลยค่ะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าท่าน
ไอ้ที่ดินมันขึ้นมา มันลึกประมาณนี้ใช่ไหม นี่มันก็คือ มันครึ่งหนึ่งอะไปครึ่งหนึ่ง
ปลานิลครับ
ต้องต้องทำให้
ครับฝั่งโน้นตำบลในควร ที่ดินก็ที่ดินก็ไม่ถึงอ่ะ นี่แนวนอกไปเอง
ค่ะ ไปกี่อัน
มันมาตูอะไรก็เยอะ
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวคุยกันทีนะ
โอ้โห รวมบรรลุเลยครับ
พอใจหรือไม่อย่างไรแล้วมีความคืบหน้าในการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ที่เราเคยออกคำวินิจฉัยไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับเดือนสิงหาคม ก็ทางจังหวัดเนี่ยก็ได้มอบหมายเป็นจุดศูนย์รวมในการประสานงานนะครับที่จะทำให้การออกคำวินิจฉัยในการแก้ไขปัญหา ของคลองลำพิกุลเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นแหล่งต้นน้ำที่มีคุณค่าต่อพื้นที่เกษตรกรรมในอำเภอย่านตาขาวนะครับเป็นต้นน้ำของคลองย่านตาขาว ก็ทางจังหวัดก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับแล้วก็ให้ทางอำเภอเนี่ย ดูเรื่องของการอนุญาตดูดทราย ที่ผ่านมาตั้งแต่การออกคำวินิจฉัยมาถึงทุกวันเนี่ยก็ที่เห็นเป็นความก้าวหน้าชัดเจนก็คือทางโยธาธิการของจังหวัดตรังนะครับได้มีการ จัดทำโครงการก่อสร้างเขื่อน ตลอดในช่วง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ จากทางด้านฝั่ง ทิศตะวันตก นะครับแล้วก็ทิศตะวันออก ที่เป็นความเร่งด่วนในทิศตะวันออกเพราะว่าความเสียหายนะครับเกิดขึ้นทางฝั่งทิศตะวันออกของ สะพานนะครับที่ช่อง ช่อง วัดช่องหายอันนี้เนื่องจากว่า ระยะที่หนึ่งเนี่ยแปดร้อยกว่าเมตรนะครับแปดร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยเป็นช่วงที่มีเวลาที่มีน้ำหลากเวลาหน้าฝนฝนตกทางเทือกเขาบรรทัดเนี่ยก็หลากตรงมาที่สะพานที่เรา อยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้ตลิ่งถูกซัด พังทลายเสียหายนะครับแล้วก็การที่กำหนดความเร่งด่วนในช่วงที่หนึ่งของการสร้างเขื่อนก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็ช่วงที่สองก็จะทำต่อไปอีกหกร้อย หกร้อยห้าสิบเมตรนะครับไปทาง ทิศตะวันตกไล่ไปทาง เทือกเขาบรรทัดนะฮะอันนี้ก็เป็นช่วงที่สองก็ใช้เวลาในการสร้างเขื่อนเนี่ยก็ประมาณเจ็ดร้อยวันนะฮะ ลงมือสร้างตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนปีนี้แล้วครับก็จะไปเสร็จในปีหกห้าอันนี้ก็ถือเป็นความ
อืม
เปลี่ยนแปลงที่สำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
เอ่อเรื่องของสะพานเนี่ยทาง ทางหลวงชนบทนะครับก็ได้มีการวางแผนที่จะขยายสะพานและที่เราเห็นเนี่ยมีขนาดกว้างเจ็ดเมตรเนี่ยแล้วก็ต่อไปก็จะทำเป็นเก้าเมตรก็จะทำให้การสัญจรไปมาแล้วก็ความทนทานต่อสภาพอากาศของบริเวณพื้นที่เนี่ยฮะน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อืม
ต้องขอบคุณอย่างยิ่งก็คือทางอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับที่ได้ ลงมาดูเรื่องของการดูดทรายทั้งที่คนที่รายที่ได้ยกเลิกการดูดทรายไปแล้วเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงเขื่อนนะครับมีการถมดินแล้วก็ปลูกพืชปลูกปาล์มซึ่งก็จะทำให้การยึดหน้าดินเนี่ย จะดีขึ้นกว่าเก่า แล้วก็รวมทั้งบ่อทรายที่ยังขออนุญาตดูดทรายอยู่ก็ได้มีการไปกำกับดูแลให้มีการรังวัดปักหมุดแนวเขตให้เรียบร้อยซึ่งก็จะทำให้การดูดทรายเนี่ยไม่ลุกล้ำเข้าไปทำให้ คลองลำพิกุลนะครับตลิ่งของคลองลำพิกุลเนี่ยเสียหาย อันนี้ก็ถือเป็นความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณทางจังหวัดท่านรองผู้ว่าการจังหวัดไพบูลย์โตมาก ที่ได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมเจ้าท่าอะไรเองเนี่ยนะครับก็ได้มา
ค่ะ ค่ะ
ดูเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณทุกส่วนราชการนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรมก็ดีทางเทศบาลก็เอาใจใส่อยู่มากนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาบริเวณ ก็เชื่อว่าหลังจากที่
ค่ะ
ทำโครงการนี้เสร็จนะในสองปีข้างหน้าต่อไปเมื่อมีเหตุฝนตกมาก ในบริเวณนี้นะครับซึ่งทราบว่า ระดับน้ำที่เราเห็นเนี่ยเมื่อเทียบกับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วจะสูงกว่านี้ประมาณเกือบสิบเมตรนะครับแล้วก็น้ำหลากมาก
ค่ะ
ทุกฤดูกาลที่มีน้ำหลากเนี่ยก็ท่วมนะครับแต่ว่าปีหกสิบเนี่ย มีการท่วมแล้วก็กระแสน้ำแรงเป็นพิเศษนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้ทราบจากทางจังหวัดว่าในตอนนั้นน่ะท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย ต้องถึงกับต้องลงมาดูด้วยตนเองนะไอ้ความเสียหายของการน้ำท่วมปีหกสิบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต่อไปก็บริเวณนี้ก็คงจะสามารถรองรับน้ำแล้วก็การสร้างความเสียหายให้กับถนนหนทางเขื่อนนี้ก็คงจะบรรเทาเบาบางลง
น้อยลง ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ เอ่อ ที่ ที่ ที่ท่านได้รับเรื่อง
ในพื้นที่นี้ก็คงยังไม่มีแล้วครับก็ต้องเอ่อทางอุตสาหกรรมจังหวัดก็ได้รับว่าจะเข้มงวดกวดขันนะครับในเรื่องของการดูดทราย
ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ของเอกชนนะครับซึ่งอยู่ในการกำกับดูแลนะครับการควบคุมการประกาศพระราชบัญญัติอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่ในอำนาจของทางอุตสาหกรรมจังหวัดครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ในเป็นพื้นที่ตัวอย่างในพื้นที่ แล้วจะจัดการกับพื้นที่อื่นๆอย่างไร จะกำชับกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปดูพื้นที่อื่นๆอย่างไรบ้างไหมคะเพื่อให้เข้าสู่กระบวนการแบบนี้
ครับเดี๋ยวก็ ดีมากเลยครับก็เรื่องนี้ก็คงจะเป็นบทเรียนนะครับในเรื่องที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ของคลองลำพิกุลเนี่ยนะครับที่ย่านตาขาวเนี่ยแล้วก็ทางจังหวัดเองอ่ะผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
ร่วมมือกับทาง หน่วยงานทางเทศบาลและโดยเฉพาะยิ่งทางอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับก็คงเอา แนวทางที่เราดำเนินการกับพื้นที่เนี้ยไปกวดขันกับบรรดาพื้นที่ดูดทรายที่อื่นด้วยนะครับก็ยังได้บอกกับในที่ประชุมว่าการดูดทรายเนี่ยมีความต้องอนุญาตนะครับไม่ใช่ว่าไปห้ามนะเพราะว่าการตกตะกอนอันเนื่องมาจากธรรมชาติเนี่ยที่มาจาก
ค่ะ
กระแสน้ำนะครับที่ หลากมาเนี่ยแล้วมีการตกตะกอนใน ลำคลองแม่น้ำลำคลองตามธรรมชาติถ้าไม่ดูดเลยก็จะเกิดการตื้นเขินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการดูดเนี่ยก็ได้บอกกันว่า เอ่อต้องขอให้มีการตรวจสอบสภาพปริมาณการตกตะกอนด้วยนะครับแต่ละพื้นที่ย่อมไม่เท่ากันนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยทางอุตสาหกรรมจังหวัดเอง ผมก็เชื่อว่ากระทรวงอุตสาหกรรม มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้แหละว่าถ้าตกตะกอนมาเท่าไหร่การดูดทรายขึ้นมาต้องมีปริมาณใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูดมากเกินไปตลิ่งพังนะครับถ้าดูดน้อยเกินไปก็ตะกอนก็จะทำให้เป็นอุปสรรคในการ ไหลเวียนของน้ำเหมือนกันนะอันนี้ก็
ค่ะ
ต้องทำด้วยพื้นฐานขององค์ความรู้นะครับอันนี้ก็ได้ฝากทางที่ประชุมไปแล้วครับ
ค่ะ ปีปีที่แล้วที่ท่านมาติดตามเรื่องนี้ที่มาตรวจสอบเรื่องนี้ท่านจำได้ว่าท่านสั่งการในห้องประชุมว่าเป็นไปได้อยากให้ทุกอำเภอมีการตั้งคณะกรรมการ ตรวจสอบการดูดทรายเหมือนตัวอย่างที่ที่นี่นะคะตอนนี้แต่ละอำเภอเป็นอย่างไรบ้างแล้วอะคะว่ามีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาบ้างไหม
เอาเอาว่าเดี๋ยวให้มีการไปดูนะฮะว่า พื้นที่ไหนมีสภาพความเสี่ยงมากที่สุดนะครับ
อ่าค่ะ
เดี๋ยวทางท่านอุตสาหกรรมจังหวัดกับทางจังหวัดเดี๋ยวผมขออนุญาตมอบหมายท่านนะฮะที่จะไปดูในพื้นที่อื่นนะครับว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับ
ต้องดูนะครับ
ตอนนี้ที่จังหวัดตรังท่านรองผู้ว่าบอกว่ามีดำเนินการตั้งคณะกรรมการสั่งทุกอำเภอแล้วนะครับ